สวัสดีค่ะ พามาเก็บ Hen of the Woods ควรที่จะเรียกว่าตัดมากกว่านะคะ วันนี้ก็ตัดมาแล้วประมาณ10กว่ากอ แต่กอนี้ใหญ่ที่สุดนะคะ นี่กอนี้ก็สวย ได้ยินเสียงลมนะ วันนี้ลมแรงมาก มากับหมาน้อยคู่ใจนั่งอยู่ข้างๆกล้องนั่นแหละค่ะ ก็จะไปดูอีกป่าหนึ่ง มันเดินได้ไม่ทั่วค่ะ เพราะว่าหิ้วหนัก เฮนเนี่ยหนักนะคะ อย่างสองกอเนี่ย น่าจะประมาณโหหลายกิโลนะคะ หนักมากเลยค่ะ แต่ยังดีที่เขาไม่อุ้มน้ำ ฝนไม่ได้ตกแรงๆ ถ้าฝนตกแรงๆ จะมีปัญหาคือดินมันจะเข้าไปในใต้กลีบดอกของเฮนนะคะ แล้วจะล้างยากมาก มันจะเป็นเศษดินเกาะ แต่อันนี้ไม่มีเศษดินนะคะ นี่ มีแต่เศษใบไม้ จะไปเดินหาอีกนะคะ ว่าจะเจออีกไหม เดินมาดู ยังไม่มีใครมาตัดค่ะ ดีจังเลย อันนี้ที่เหลือนี่คือที่ตัดไปวันนั้นนะคะ ส่วนกอนี้ยังเป็นกอเล็กๆอยู่ ยังมีอยู่ในซอกนี้อีกนะคะ นี่ค่ะ นี่ ส่วนอันนี้เนี่ยที่ตัดไปวันนั้น ยังมีตออยู่ ส่วนอันนี้เนี่ยค่ะ ยังเล็กอยู่ อันนี้ก็โตแล้ว คงไม่โตอีกแล้ว เพราะว่าอยู่ในซอกค่ะไหนลองดูด้านหลังสิยังอยู่ไหม อันนี้เขาตัดไปแล้วค่ะ เขาตัดไปแล้ว นี่ ใครตัดค่ะ ที่เหลือไว้วันนั้น เห็นไหมคะนี่โตขึ้น โตขึ้น โอ้กอนี้โตขึ้น นี่ก็โตขึ้นเยอะ นี่ค่ะ เห็นไหม ดอกนี้เขาก็โต วันนี้ลมแรงคงช่วยไล่ยุง อ๋อ อันนี้เป็นของกิ่งของกอนี้ค่ะ นี่ ตัดแบบนี้แหละ นี่ค่ะ ตัดแบบนี้ อันนี้ก็ปล่อยไว้ นี่ก็ ยุง นี่ดูกอนี้สิ นี่ค่ะ นี่ตัดแบบนี้นะคะ เห็นไหมกลีบดอกพอโต กลีบดอกเขาเนี่ยค่ะ อุ๊ยอุ๊ย อันนี้สิ นี่ ค่ะ มา เหลือไว้แบบนั้น นี่ ดูค่ะกลีบใหญ่ไหม กลีบดอกกลีบเบิ่มเลย อันนี้ล่ะ แปลกนะทำไมเขาไม่มาตัดตรงนี้ นี่ ระวังรวมไว้ก่อน ก่อนนี้ ที่โตจากที่ตัด ครั้งแล้วอันนี้ไม่ตัดนะคะนี้เขาก็ไม่มาตัดที่เอากิ่งไม้ทับปิดเอาไว้ปิดก็ไม่อยู่หรอกค่ะนี่ เขาไม่ได้มาตัดเลยดีจังเลยอ่ะ ดีจังเลยอ่ะ โอ้ ดูสิยังมีเชื้อเล็กๆ ตรงนั้นนี่ค่ะ นี่เห็นไหม นี่ เขาไม่ได้มาตัด นี่ไงคะที่เอาใบโอ๊กกลบเอาไว้อะเนี่ยถ้าหากเอาใบไม้กลบไว้เห็ดจะเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะ โอ้ยดีจังเลย เดี๋ยวก่อนนะคะขอไปดูตรงอีกตรงจุดหนึ่ง ดีใจจังเลยปีนี้ คนที่เขาเป็นนักล่า Hen of the Woods นะคะ เขาไม่เดินมาถึงตรงนี้ อันนี้มาเจอไว้เมื่อ5 วัน แล้วก็เอาใบไม้กลบไว้ค่ะแต่กลบก็ไม่อยู่หรอกค่ะ นี่ อันนี้ กอเล็กๆดูสิ โตสวย Hen of the Woods ค่ะเห็ดแม่ไก่ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งคือเห็ดไมทาเกะ นี่ ยังมีดอกเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ ดอกเล็กๆอยู่ตรงนี้ อุ้ย เนี่ยคง โทษนะคะ ทำให้เวียนหัวนี่ถ้าอยู่แบบเนี้ย ก็ต้องรอดูต่อไปว่าเขาจะโตไหม นี่ค่ะ นี่ก็ต้องรอดูว่ากอนี้จะโตไหมส่วนกอนี้คงต้องตัด อันนี้ นะคะเนี่ย ดีใจจัง นี่ ถ้าไม่ตัดก็จะโต แล้วก็จะวางอยู่บนโคนต้นไม้ค่ะ เหมือนดอกกุหลาบช่อใหญ่ๆเลยนะคะ โอ้ สวยจัง ส่วนที่เป็นสีขาวนี่ก็เอาใบเนี้ยกลบไว้ เนี่ยค่ะ กลบไว้แบบเนี้ย ส่วนที่กลบไว้มันก็ทำให้กลีบดอกเป็นสีขาว คราวนี้ก็จะตัด โอ้ดีใจ นี่เป็นต้นโอ๊กนะคะ หยิบถุงมือไม่ทัน กลัวคนเดินมาเห็น ท่านกระเทพาคะ ขอตัด Hen of the Wood นะคะ อันนี้โตเต็มที่แล้วนะคะ ถ้าไม่ตัดวันนี้ ดอกเห็ดจะแก่กว่านี้ แล้วก็นี่เห็นไหม ก็ยังมีจุดเหลือง จุดเหลืองนี่คือหนอนไช โห สะอาดเลย เดี๋ยวต้องเล็มก่อน ต้องเล็มก่อนค่ะ สะอาดมากเลย นี่ค่ะ นี่ ต้องตัด ไม่ตัดไม่ได้ หันหน้าออกถนนเลย ออกทางเดินเลย อ๋อ อันนี้กลัวจะเป็นตัวลิ้นหมา สะอาด คนอย่าเพิ่งมานะ อย่าเพิ่งมานะ โอ้ อุ้ย ตกใจ ขอโทษ ขออภัย ขอโทษนะคะ ทำให้ท่านผู้ชมตกใจ ไส้เดือนค่ะ ไส้เดือนเขาโผล่ขึ้นมา ไม่อยากตัดเลย อีก 5 วันถ้ายังไม่ตัดนะคะ สวยมากเพราะว่าอยู่ในซอกโอ๊กแล้วไม่แคบด้วยซอกนี้ นี่ สะอาดสะอาด นั่นค่ะ นี่ก็เหมือนกัน นี่ก็ต้องตัด สะอาดมากดูสิคะ ขาวจั๊วะเลยนะ ลองดูนี่สิ นั่น ขาวจั๊วะ อันนี้ปล่อยไว้ ปล่อยไว้ให้เขาโต อันนี้ก็ยอมปล่อยไว้ให้โต ปล่อยไว้ให้โต คิดว่าคงตัดดีกว่าค่ะ เพราะว่าอยู่ทางเดิน และอีกอย่างเขาอยู่ห่างโคนโอ๊ก แล้วคนจะมองเห็นนะคะ เดี๋ยวเขารู้ว่าตรงนี้มี ก็คือ Chicken of the Wood ตอนนั้นนะคะ คราวนี้ก็จะพาเดินไปตัด Hen of the Wood ที่มาเจอไว้เมื่อ 5 วันที่แล้วค่ะ เป็นห่วงกลัวคนเขาจะมาตัดไปก่อน ก็ยังดี ยังไม่มีใครมาตัดค่ะ ลักษณะป่า เนี่ยตอแบบเนี้ย ที่ตอไม้ที่ตายแล้ว ควรที่จะมี Honey Mushroom ทำไม Honey Mushroom ไม่เกิดก็ไม่รู้ เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปดูบนนั้นด้วยนะคะ แต่ตัดเฮนตรงนี้ก่อน เมื่อกี้ตัดไปแล้ว กอใหญ่กอหนึ่ง แล้วก็กอเล็กกอหนึ่ง คนอย่าเพิ่งมา ท่านเทวาเจ้าขา ลูกช้างขอตัดเห็นนะคะ ดูกลีบดอก นั่น เนื้อด้านนี้ ขาว ส่วนนี้เอาไว้ไม่ตัดค่ะ ตัดตรงนี้ก่อน เอ้า อันนี้หลุด อันนี้หลุดได้ยังไงไม่รู้ค่ะ หลุด อุ้ย โอ้ย ไส้เดือน ดอกนั้นหลุดตั้งแต่วันไหนก็ไม่รู้ ที่เป็นสีเหลืองๆนี่คือหนอนไช ตัดทางนี้ก่อน นี่ก็กอใหญ่แล้วนะคะ เปล่าค่ะ กอเล็กนั่นแหละ แต่ว่าดอกใหญ่แล้ว ดูสิ ดูกลีบดอก ตัดก็กลัวแต่คนเห็น มันเป็นเห็ดหายากค่ะ อย่างคนที่เขามาตัดน่ะ ถ้าหากเขาเจอเขาตัดแล้วเอาให้เขายังได้เลยนะคะ เพราะว่ามันกินไม่ทันหรอก ส่วนอันเนี้ยค่ะ ต้องทิ้งไว้ให้โตแล้วอยู่ในนั้น เอ๊ะ อันนี้ เนี่ย โห อยู่ในนี้อีก เนี่ย หนึ่ง สอง สาม เป็นเห็ดสีเทา เมื่อกี้วางไว้ตรงไหนก็ไม่รู้ ที่ตัดมา ดอกนี้ อ้าว ไม่ใช่ นี่ ดอกนี้ นี่ค่ะ ให้ดูข้างหลัง ขาว กลีบใหญ่ โอ้ สวยมากเลย สวยจริงๆ ค่ะ ดูสิ สวยสวย นี่ตัดอย่างนี้แหละ นี่ อันนี้ฉีกไปแล้ว อันนี้ก็โดนเฉือนไปหน่อย ต้องเอาไป นี่ค่ะ ดูสิคะ อันเล็กๆ ก็มี คราวนี้ก่อนนี้ ยุง ดีนะที่ลมแรง ช่วยพัดยุงไปนะ อันนี้หลุด นี่หลุด นี่ลูกโอ๊ก นี่ค่ะ เอาไว้ คราวนี้ก็กอใหญ่ โอ้ โอ้ สวยจังเลย เดี๋ยวกอนี้ก่อน อ้าว อันนี้ตัดแล้วค่ะ นี่ตัดแล้ว ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่สละเวลาเข้ามาชม ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้อยู่อย่างปลอดภัยนะคะ